เมื่อคืนฝันว่าได้เป็นเชฟ EP นี้จะมาพร้อมกับไวๆ2รสชาติค่ะ รอบนี้เข้าครัวรังสรรค์เมนูแบบว่า WOW มากๆ ก็จะแอบเอาเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆมาให้ดูนะคะ คลิปนี้เป็นการถ่ายงานส่งค่ะ แต่ว่าเปลจะเอาเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนดูใน YouTube เปลก็จะทำทั้งหมด 2 รสชาติไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ทั้ง 2 รสชาติที่เปลจะทำนะคะ ก็จะมีรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นชีสแล้วก็รส Korea spicy seafood เปลก็จะต้มเส้นก่อนเลยนะคะ ประมาณ 4 นาที เวลานี้เป็นเวลาที่กำลังพอดีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าต้มนานกว่านี้เดี๋ยวเส้นอืดนะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงที่เขาให้มาในซองไวๆเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งนะคะ ก็ดูน่าทานแล้วแหละทุกคน ไปค่ะ เราไปจัดจานกันต่อ เอาท็อปปิ้งทั้งหมดที่เรามีนะคะ ที่เราอยากจะใส่แล้วก็อยากจะทานเอามาจัดในจานนี้ แล้วของทั้งหมดที่เปลจัดลงไปในจานของทั้งหมด 2 รสชาตินี้นะคะ ก็เป็นของที่เปลชอบทั้งนั้นเลย จริงๆ ก็ไม่ได้จัดออกมาสวยงามเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ถ้าเทียบกับคนที่ไม่ค่อยมีศิลปะแบบเปลแล้วถือว่าฝีมือใช้ได้อยู่นะ แล้วเราจะทำงานส่งทั้งทีก็จะทำแบบชุยๆไม่ได้ก็เลยต้องตั้งใจสักหน่อย แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำส่งอย่างเดียวด้วย แต่พอทำออกมาแล้วถ้ามันดูน่าทานเราเองก็จะมีความสุขด้วยค่ะ พอจัดจานเสร็จแล้วเปลก็จะเอาเส้นมาม่าค่ะมาลงในจานช็อตนี้ดูน่าทานเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้ก็เติมน้ำลงไป เป็นน้ำที่เราปรุงในกระทะนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะทั้ง2เมนูที่เปลทำในวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นช็อตทานค่ะ เริ่มจากซดน้ำก่อนเลยค่ะ ขอชิมรสชาติก่อน ทั้ง2รสชาติบอกเลยว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะ ถ้าได้ลองทานแล้วเปลว่าต้องมีติดใจบ้างแหละ ตัวรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นชีสนะคะ ตัวนี้หอมชีสมากเลยทุกคน แล้วก็เส้นนะคะ เหนียวหนึบรสชาติเข้มข้นมากๆ และตัวรส Korea spicy seafood รสนี้บอกเลยว่าแซ่บมากถ้าใครเป็นสายทานแซ่บนะคะรสนี้ต้องไม่พลาด ซดน้ำไปนี่โล่งคอเลยค่ะ และเส้นไวๆอร่อยมากค่ะ ต้ม 4 นาทีกำลังพอดีเลย เส้นเหนียวหนึบกำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็ทานคู่กับท็อปปิ้งทั้งหมดที่เราเตรียมมา แล้วก็เป็นท็อปปิ้งที่เป็นของชอบเราทั้งนั้นเลย เป็นการทำคอนเทนต์ที่ happy มากๆเลยค่ะ ทุกคนทั้งได้ทานสนุก แล้วก็ได้ทำงานส่ง แล้วก็มีความสุขกับการได้ทำงานอดิเรกด้วย โอเค ตอนนี้ก็คืออิ่มแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นเบื้องหน้าด้วยก็ได้ เพราะว่าคลิปจริงๆ เปลจะใช้แค่ประมาณ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เปลจะไปตัดคลิปแล้วก็พากย์เสียงต่อค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกว่าไวๆมันน่าทานทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven เลยนะ อร่อยจริง ๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เปลคิดว่าถ้าได้ทานก็คงจะไม่เบื่อเลย ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ